ครับสวัสดีครับนักเรียนครับพบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ตรรกะในการแก้ปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็ท้ายคลิปก็มี งานให้ทำสถานการณ์ มีออร์แกนใช่ไหมครับมีเค้กมีมอสมาเที่ยวบ้านนักเรียน แล้วก็ ลืมโทรศัพท์เอาไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ นักเรียน จะต้องเอาโทรศัพท์ไปให้ กับเพื่อนทั้ง3คนนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลมา3หัวข้อนะครับข้อมูลที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับแล้วก็มีงานให้นักเรียนไปทำต่อนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคนส่งมานะครับส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับในคาบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเรามาจะเฉลยกันนะครับว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องนะครับเป็นของใครกันแน่นะครับ หยิบใบงานขึ้นมาเลยหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ตรวจไปพร้อมกันนะครับอธิบายไปพร้อมกันนะครับลำดับขั้นตอนเป็นยังไงนะครับเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับไปชมกันเลยครับ ครับนักเรียนครับตัดมาที่หน้าจอ PowerPoint นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับจากสถานการณ์นะครับสถานการณ์ปัญหานะครับเมื่อวานน้องเค้กออร์แกนและมอสมาเที่ยวที่บ้านของนักเรียนนะครับแต่ดันลืมโทรศัพท์ทิ้งไว้นะครับนักเรียนต้อง นำโทรศัพท์เนี่ยไปคืนเพื่อนทั้ง3คนให้ถูกต้องด้วย ว่าคนไหนเครื่องไหนอะไรแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันข้อมูลที่ทราบข้อมูลที่รับรู้จาก โทรศัพท์มือถือทั้ง3เครื่องนะครับข้อมูลที่1นะครับ มือถือของออร์แกนนะครับไม่ใช่เครื่องที่3อะไรเอ่ยไม่ใช่เครื่องที่3ข้อมูลที่2นะครับ มือถือเครื่องที่เป็นเลขคี่เป็นของมอส แล้วมันจะเป็นเลขคี่ได้ยังไง นะครับข้อมูลที่3มือถือของมอสนะครับวางติดกับของเค้ก แล้วมันก็วางติดของเค้กอ๋อ เป็นอย่างนี้ดีทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูแนวทางนะครับแนวทางที่ครูให้ ตีตารางนะครับแนวทางมีทั้งหมด6แนวทางนะครับตีเป็น6ช่องเลย6แถวเลยนะครับเครื่องก็มีเครื่องที่1เครื่องที่2เครื่องที่3นะครับแนวทางที่1จะเป็นยังไงนะครับแนวทางที่1ก็เขียนชื่อนะครับของเพื่อนเรานะครับมอสออแกนเค้ก แนวทางที่2ก็คือมอสเค้กออแกน แนวทางที่3ออแกนมอสเค้กแนวทางที่4ออแกนเค้กมอสนะครับและแนวทางที่5ก็คือ นะครับเค้กออแกนมอสแล้วก็แนวทางที่6ก็คือเค้กมอสออแกนนะครับเมื่อเราเขียนตารางเป็นแนวทางแล้วนะครับมีทั้งหมด6แนวทางนะครับเขียนเครื่องที่1เครื่องที่2เครื่องที่3แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูพิจารณาจากข้อมูลที่มีให้และก็ตัด แนวทางที่ไม่สอดคล้องออกนะครับข้อมูลที่1คืออะไร ข้อมูลที่1คือ มือถือของออแกนไม่ใช่เครื่องที่3นะครับทีนี้เรามาดูเลยเครื่องที่1เครื่องที่1มีชื่อออแกนไหม เครื่องที่2ทีนี้ข้อมูลก็บอกว่า ข้อมือถือของออแกนไม่ใช่เครื่องที่3เราก็ไปเน้นที่เครื่องที่3นะครับ ไม่ใช่เครื่องที่3เครื่องที่3มีชื่อออแกนมาคือแนวทางที่2 1แล้ว เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา กับแนวทางที่6ข้อมูลบอกว่าไม่ใช่เครื่องที่3ก็คือตัดแนวทางที่2ออกเลยนะครับ ตัดแนวทางที่2ออกเลย แล้วก็ แนวทางที่6นะครับ ตัดออกเลย เอาทีนี้ ช้อยของเราก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับช้อยของเราก็เหลือน้อยลงแล้วทีนี้ไปดูข้อมูลที่2ไปดูข้อมูลที่2กัน มือถือเครื่องที่เป็นเลขคี่เป็นของมอส มือถือเครื่องที่เป็นเลขคี่ เป็นของมอสเครื่องที่เป็นเลขคี่ก็มีเครื่องที่1ใช่ไหมครับ แล้วก็ เครื่องที่3ใช่ไหมครับ เอาเราดูเครื่องที่1ดูสิมีชื่อมอสไหม เครื่องที่1มีไหมมี เครื่องที่3มีไหม ก็มีเหมือนกัน ก็คือเป็นของมอสใช่ไหมครับ ส่วนเครื่องที่เป็นเลขคู่ มันไม่ใช่แน่นอนนะครับเราก็ตัดแนวทางที่เท่าไหร่เอ่ยแนวทางที่3ตัดมันทิ้งไป เอาแล้วครับทีนี้ช้อยของเราก็เหลือ3ตัวเลือกแล้วไปดูข้อมูลที่3กันนะครับ ข้อมูลที่3มือถือของมอส วางติดกับของเค้กเอาละทีนี้เราไปดูแนวทางที่1เลย มีมอสเค้กไหม มอสเค้กไหม แนวทางที่1มีไหม มอสกับเค้กอยู่ห่างกันเพราะว่ามอแกนกัน แนวทางที่4ออแกนเค้กมอสอุ้ย แนวทางที่ 5 เค้ก ออร์แกนมอส แนวทางที่ 1 กับแนวทางที่ 5 มีออร์แกนกั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัดตัวไหนเอ่ย ตัดแนวทางที่ 1 ออก แล้วก็ แนวทางที่ 5 เป็นยังไงครับ สรุปแล้ว นะครับเราเจอคำตอบที่แน่นอนแล้วนะครับสรุปนะครับ แนวทาง ที่ 4 ถูกต้องที่สุดนะครับเครื่องที่ 1 สรุปเลยเครื่องที่ 1 โทรศัพท์เครื่องที่ 1 เป็นของ ออร์แกน เครื่องที่ 2 เป็นของเค้กและก็เครื่องที่ 3 เป็นของมอสนะครับ นี่คือการใช้ ตรรกะในการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหานะครับนักเรียนลองไป ลองดูสถานการณ์อื่นๆดูนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาโดยการใช้ตรรกะนะครับเอาละครับ ใครทำถูกบ้างเอ่ยใครทำแนวนี้บ้างเอ่ยนะครับใครทำเป็นอย่างนี้บ้างเอ่ย เอาละครับ นี่ก็ พิจารณานะครับข้อมูลที่มีให้แล้วก็ตัดแนวก็คือการแก้ปัญหาในเชิงตรรกะนะครับ ทีนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับและสำหรับคลิปนี้ ครู ไม่มีงานให้ทำนะครับไม่มีงานให้ทำเป็นการบ้านนะครับให้พวกเราไปทบทวนสิ่งที่ เรียนมานะครับ สิ่งที่เรียนมาทั้งหมดนะครับ เอาละครับ และสำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ